ข้าวโพดอ่อน ประโยชน์ และข้อควรระวัง ข้าวโพดอ่อนเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมาก โดยข้าวโพดอ่อนปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต สี่จุดสอง กรัม โปรตีน ศูนย์จุดเจ็ด กรัม ไขมัน ศูนย์จุดสาม กรัม โซเดียม ศูนย์จุดแปด มิลลิกรัม อีกทั้งยังมีสารอาหารอื่นๆ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี แมงกานีส แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส แคลเซียม เหล็ก สารลูทีน และซีแซนทีน เป็นต้น นอกจากมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงแล้ว ข้าวโพดอ่อนยังมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการดังนี้ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และช่วยป้องกันโรคมะเร็ง เนื่องจากข้าวโพดอ่อนมีวิตามิน บี สาม ทำให้มีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ป้องกันความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้ นอกจากนี้ยังมีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งจะทำหน้าที่กระตุ้นเซลล์ภูมิต้านทาน ที เอช เปอร์ ให้ทำหน้าที่ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมได้ดีมากขึ้น จึงช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ดีอีกด้วย ช่วยบำรุงและปกป้องสุขภาพดวงตา ข้าวโพดอ่อนมีสารลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกันดวงตาจากคลื่นแสงพลังงานสูง อย่างรังสีอัลตราไวโอเลต ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคต้อกระจก และโรคจุดภาพชัดที่จอตาเสื่อม การบริโภคข้าวโพดอ่อนจึงช่วยบำรุงและปกป้องสุขภาพดวงตาได้ ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ในข้าวโพดอ่อน หนึ่งร้อย กรัม จะมีแคลเซียมอยู่ สี่ มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ดังนั้น หากรับประทานในปริมาณที่เพียงพอ จะทำให้สุขภาพของเหงือกและฟันแข็งแรง และยังช่วยลดความเสี่ยงของผู้สูงอายุที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดี ข้าวโพดอ่อนเป็นผักที่มีสีเหลือง จึงอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยชะลอความแก่ ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย และยังมีวิตามินซี ซึ่งช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส รวมถึงวิตามิน บี สาม ซึ่งช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นเนียนนุ่ม ไม่แห้งเสีย ข้อควรระวังในการบริโภคข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนมีสารที่ป้องกันการดูดซึมของสารอาหาร แอนตี้นูเทรียนส์ จึงควรบริโภคข้าวโพดอ่อนในปริมาณจำกัด และบริโภคด้วยความระมัดระวัง และควรแช่ข้าวโพดอ่อนในน้ำและล้างให้สะอาด ก่อนบริโภคหรือนำไปปรุงอาหาร